คณะกรรมการ ปปช.ภาคหนึ่ง ชี้แจงผลการดำเนินงานตามโครงการรณรงค์สร้างกระแสต่อต้านการทุจริตค่ะ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการ ปปช.ภาคหนึ่ง พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงาน ปปช.ประจำจังหวัด ในเขตพื้นที่ภาคหนึ่ง จำนวน เก้า จังหวัด ร่วมชี้แจงผลการดำเนินงานตามโครงการรณรงค์สร้างกระแสต่อต้านการทุจริต ของสำนักงาน ปปช.ภาคหนึ่ง ที่ห้องประชุมนนทบุรี สาม อาคาร สี่ สำนักงาน ปปช.สนามบินน้ำ อำเภอเมืองนนทบุรีทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนสามารถติดตามและเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร รวมทั้งมีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริต โดยสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์สำนักงาน ปปช.ภาคหนึ่ง เพื่อขับเคลื่อนข้อเสนอแนะของคณะกรรมการ ปปช.โดยมีประเด็นสำคัญของเขตพื้นที่ภาคหนึ่งทั้ง เก้า จังหวัดประกอบด้วย ประเด็นการจัดระเบียบสายสื่อสารและอุปกรณ์โทรคมนาคมที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว การแก้ไขปัญหาความเสี่ยงต่อการทุจริตด้านการจัดซื้อจัดจ้างสาธารณูปโภคพื้นฐาน กรณีติดตั้งเสาไฟโซลาร์เซลล์ นวัตกรรมไทย การตรวจสอบข้อมูลเพื่อเฝ้าระวังการทุจริต และการดำเนินคดีกับผู้บริหารท้องถิ่น ติดตามความก้าวหน้ากรณีการจัดซื้อเสาไฟฟ้าประติมากรรมกินรี พร้อมโคมไฟระบบพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ การตรวจสอบข้อมูลเรื่องที่คณะกรรมการ ปปช.มีมติชี้มูลความผิดการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เพื่อการป้องกันทุจริตเชิงรุก ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ และเรื่องกล่าวหาผู้บริหารท้องถิ่นหัวหน้าส่วนราชการ ใช้รถยนต์ของราชการเสมือนเป็นรถประจำตำแหน่ง และนำไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวโดยมิชอบค่ะ